สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถกระบะน่าใช้ 1 คันนะครับสำหรับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ Nissan navara นะครับ ตัวปี 2010 นะครับ 2.5 Common Rail Turbo นะครับ ใครชอบสนใจหาไว้ใช้งานไปเช็คไปชมนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ถ้าท่านชอบสนใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ 189,000 บาทนะครับ รถปี 2010 2.5 ดีเซลเทอร์โบ ลองเช็คลองชมดูได้เครื่องคอมมอนเรลนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจจริงๆ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ หาไว้ใช้งานตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ อึดทนนะครับในส่วนของ navara ลองเช็คไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ เบื้องต้นก็แจ้งมาว่าพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ไปเช็คไปชมทดลองขับได้ครับ นี่ครับกระบะหลังมีครับ เอาไว้ใช้งานบรรทุกของได้สบายแน่นอน ใครที่กำลังเล็งหาเอาไปใช้งานนะครับ นี่ได้ปี 2010 เลยนะครับ 189,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆ สีรอบคันใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างก็สมบูรณ์ครับ คัสซีเนียนๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ แจ้งไว้เบื้องต้นว่าสวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับ ถ้าท่านชอบจริงก็ต้องไปดูรถนะครับ ทรงดีสีเงาครับ ใช้งานได้ครับ ดูแลไว้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ภายในก็ยังเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีจอมาให้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เกียร์ธรรมดา ลองเช็คลองชมนะครับ สวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานก็ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ได้รถปี 2010 แล้วก็เป็นแบบแคปเปิดข้างได้นะครับ ก็น่าสนใจครับ เดินทางใกล้ไกลก็ไปกันได้หลายคนครับ นั่งข้างในและข้างหลังก็ได้ครับ ขึ้นลงก็สะดวกสบายอยู่นะครับ แบบนี้ลองเช็คนะครับ ถ้าชอบสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งกันมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับน้องเขาได้เลยครับ น้องเขาใจดีนะครับคนนี้ ลองนี่เลยครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ทรงดีสีสวยมีล้อแต่งมาให้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ โทรเจรจาสอบถาม ไปดูรถก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ปี 2010 189,000 บาทนะครับ 2.5 เกียร์ธรรมดา ดีเซลเทอร์โบครับ